ห้าร้อยรูปเนี่ยสอนต่อๆกันมา จนพศสี่ร้อยสามสิบ ดึกจึงได้จารึกลงเป็นลายลักษณ์อักษรที่ศรีลังกา และพระที่เป็นปฐมเป็นรูปแรกที่เล่าให้ที่ประชุมห้าร้อย รูปฟังเนี่ย คือพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ย เล่าให้ที่ประชุมฟังเป็นพระธรรมคือพระไตรปิฎกเนี่ยมีสี่สิบห้าเล่ม เป็นพระวินัยที่พระอุบาลีเล่าให้ที่ประชุมฟังแปดเล่มเท่านั้น ที่เหลือ ในสี่สิบห้าเล่มหายไปแปดเล่มเป็นพระอุบาลีเล่าให้ที่ประชุมฟัง ที่เหลือเป็นของพระอานนท์ทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าที่ชี้ไปที่พระอานนท์ ยังก็ทรงจะรู้ในอนาคตนะ ว่านี่แหละคือพระธรรม ทรงจำพระธรรม แล้วก็เทศก็สอน ใน เวลาที่พระสวด พระสูตรของพระพุทธเจ้า จะขึ้นต้นด้วยคำของพระอานนท์ แล้วจากนั้นก็จะเป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้า โยมจะติดหูเลย เวลาฟังพระสวดเนี่ยประโยคแรกเลย เอวัมเมสุตัง เอวัมเมสุตังเนี่ยไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้า เป็นคำของพระอานนท์ เล่าให้ที่ประชุมฟังว่า เอวัง เอวังแปลว่าอย่างนี้ เมแปลว่าข้าพเจ้าคือพระอานนท์ สุตังฟังมาแล้ว เอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าอย่างนี้ และก็เล่าเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระอานนท์ทรงจำพระธรรมนะ จบเลยนะ เพราะฉะนั้น <coughs> พระ ที่ทรงจำ พระธรรม แล้วก็สืบต่ออย่างพระอานนท์เนี่ย เราได้บูชาเท่ากับเป็นธรรมบูชา พระสงฆ์มีหลายประเภท แต่ที่ทรงจำพระธรรม สอนธรรมะ เราเรียกว่าธรรมกถึก นี่ทั้งหมดเนี่ยโยม ฝึกให้เป็นธรรมกถึก แปลว่าผู้กล่าวหรือสอนธรรมะ เรียนแบบพระอานนท์ แต่อย่าไปถามพระไตรปิฎกท่านเยอะ วันนี้พูดเตือนให้ท่านไปศึกษา เพราะฉะนั้น ท่านจะไปสอนธรรมะ ท่านก็ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ อยู่กับธรรมะ ถ้าญาติโยมอยากจะบูชาพระธรรม ไม่ต้องไปไหนแล้ว ที่นี่ถูกที่เลย อบรมพระธรรมกถึกที่วัดประยูรทุกปีในพรรษาสามเดือน ยี่สิบหก รุ่นนะ องค์นี้รุ่นที่สอง ท่านบอก แล้วก็ไปเทศ ทั่วโลก เรา บูชาพระธรรมกถึกหนึ่งรูป เพื่อเป็นกำลังของพระศาสนาไปทั่วโลก วันนี้อาตมาจึงขอปรารภว่า ปลื้มใจอนุโมทนา ที่ญาติโยมเป็นแบบอย่างของการบูชาพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ เป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชา และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เป็นสังฆบูชา จึงขออนุโมทนา ญาติโยมได้รับพรเป็นภาษาไทยแล้ว ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีจากพระสงฆ์ครั้งนั้นต่อไป ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติ